Movie Shake.
สวัสดีครับด้วยเวลาของ Movie Shake กับผมจะโลธนภัทรนะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวมาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ อัปเดตซีรีส์ใหม่ที่เข้าฉายสัปดาห์นี้กันหน่อยครับเตรียมพบกับภาพยนตร์อนิเมะมหาเวทผนึกมารที่มีเนื้อหาภาพยนตร์อ้างอิงมาจากมังงะมหาเวทผนึกมารศูนย์โรงเรียนเฉพาะทางไสยศาสตร์กรุงโตเกียวที่เขียนโดยอาจารย์อคุตามิเกเกะตีพิมพ์ต่อเนื่องในนิตยสารการ์ตูนรายสัปดาห์โซเนนจัมป์และมียอดพิมพ์จำหน่ายรวมจนถึงเล่ม 17 55 ล้านฉบับครับนอกจากนี้การ์ตูนต้นฉบับยังถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์อนิเมะออกอากาศทางโทรทัศน์ช่อง MBS และ TBS รวม 28 เครือข่ายทั่วประเทศครับซึ่งเป็นตอนต้นของมหาเวทผนึกมารเรื่องราวของโอตคสึยูตะเด็กม.ปลายผู้กลัดกลุ้มเพราะมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นกับตัวครับปัญหาที่ว่านี้ก็คือโอริโมโตริกะผู้เป็นเพื่อนสมัยเด็กของเขาได้ถูกต้องคำสาปและทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้อย่างสงบครับเนื่องจากคำสาปของริกะนั้นไม่ใช่คำสาปธรรมดาทั่วไปโอ้โหเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปซื้อตั๋วเข้าไปชมกันได้แล้วในโรงภาพยนตร์สัปดาห์นี้ครับเอาละครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจะโลดได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Movie Shake.